สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Yaitong Channel นะคะ วันนี้ยายก็จะพาทุกคนไป เก็บกระชายค่ะ กระชายที่ยายปลูกไว้ในกระถางนะคะ วันนี้ยายจะเอาหนึ่งกระถางค่ะ ทยอยกินค่ะ จะไปใส่แกงเขียวหวานนะคะ เจ้ากระถางนี้นะคะ เอากระถางนี้ค่ะ มาดูค่ะว่าหัวของเขาจะเยอะไหมคะปลูกในกระถาง เวลาเราต้องการจะเอาไปกินนะคะเราก็จะมาเก็บ มาคว่ำทีละกระถางนะคะ ถ้าเราเก็บไปไว้แล้วเขาจะเน่านะคะ ทำอย่างนี้ค่ะ นี่ยายก็คว่ำกระถางไปกินหลายกระถางแล้วนะคะ อันนี้ก็เหลืออยู่ห้ากระถางค่ะ กระชายอยู่ในแปลงก็มีนะคะ คว่ำใส่กุ้งกีนะคะ ดินเขาจะได้ไม่ หนีไปไหนนะคะเราก็จะนำไปปรุงแล้วไปปลูกใหม่ได้นะคะ เห็นรากของเขาไหมคะรากกระชายค่ะ เยอะมากเลยนะคะ มาดูมาดู เห็นไหมเห็นไหม ปลูกใส่กระถางนี่ดีค่ะเวลาเราจะเอาไปกินนะคะ เราไม่ต้องไปขุดให้ลำบาก เห็นไหม ความดินใส่ กุ้งกีหรือใส่กระมังดินแล้วก็นำไปใช้ได้อีก ไอ้หัวตรงนี้เราก็จะเอาไปปลูก รากของเขาเราจะเอาไปกิน ปลูกไว้ค่ะปลูกไว้อีกนะคะ นี่ยายก็จะปลูกใส่กระถางไว้อีกค่ะ ปลูกเรื่อยๆค่ะปลูกไปเรื่อยๆวนไปนะคะ หยุดปลูกแล้วก็ไม่มีกินค่ะ เราก็ต้องปลูกไว้นะคะ นี่คือกระถางเดียวนะคะดูสิคะ ได้กระชายเยอะแยะมากเลยค่ะ ถางเดียวก็กินไม่หมด ต้องขยันปลูกนะคะ โอ้โหดูสิคะ โอ้โห ได้เยอะมาก เต็มกุ้งกีเลย แล้วเราก็จะเด็ดเอาแต่รากนะคะ เด็ดเอาแต่รากของเขาไปกินค่ะ อย่างนี้นะคะ ได้เต็มกระมังเลยนะคะ ทีนี้ยายก็จะเอาไปล้างค่ะ อันนี้หัวของเขานะคะ หัวกระชายค่ะ หัวกระชายเราจะเอาไปปลูกนะคะ ดินก็ล้างออกยังไม่สะอาดนะคะ ยายก็จะไปเอาน้ำเกลือล้างอีกทีหนึ่ง คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ในการเก็บกระชายในกระถางค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ